ใบต่อมาดิเฮ้ย7ใบจะเอาแต่ของดีเลยเหรอเฮ้ยคนนี้ดวงดีเกินไปแล้วนะเนี่ย เฮ้ย บราซิลกองหลังอุ๊ยมาคิวยอสเทียโกซิวาปะเนี่ย
ID FIFA 4 Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ID FIFA Online 4 ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยแน่นอนครับ แถมยังมีบริการดึงนักเตะหายาก บริการปั๊ม M และตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ID ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
World Class Set Final Season Pass 2 กับไก่หลงอีกคนนึงนะครับเอาจริงๆนะเรารู้สึกว่าเราจะถูกโฉลกกับคนที่แบบว่าไม่เคยฝากเราเปิดมาก่อนมันตอนที่เราได้โยนเขาก็อยู่ดีก็ฝากครั้งแรกอันนี้ก็ฝากครั้งแรกเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูเพราะว่าเจ้าของดีเนี่ยทำ full อาร์เซนอลขอแค่อย่างเดียวเลยเทียรี่อองลี BWC +7ครับเอ้ยบวก8ดีครับบวก7มาทำไมมาก็ขอได้ตามเป้าแล้วกันครับมาเราแลกไปเลยครับมาที่ 1,000 เหรียญยืนยันการแลกเปลี่ยนจัดไปครับ Epic Legend เหมือนเดิมทุกคนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ นี่แล้วก็รับของกิจกรรมทั้งหมดด้านล่างนี้เลยนะครับ มาเราก็กดไปที่100ครั้งเหมือนเดิมได้5ครั้งเหมือนเดิมครับ ครั้งที่2ครับ ครั้งที่3ครับ ครั้งที่4ครับ หมดแล้วครั้งสุดท้ายครับหมดแล้วเร็วมาก เร็วแบบเร็วจีไปสนีโจ กดครับ มัสเคฟาบินโยดักบอลดีมัสเคเข้าบอลได้ถ้าได้ปล่อยให้ผมไหมครับผมก็ฟูอาเซเอ้าเจ้าของไอดีก็ฟูอาเซจะไปขอเขาได้ไงเอาล่ะเราได้อันนี้มา68อันสำหรับเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไรนะ เนี่ยไอ68ไอแท่นชาร์จเรียกว่าแท่นชาร์จแล้วก็68อันชอบแบบไหนเดี๋ยวจัดให้เอา18เอามาซะด้วย ก็ขอให้ได้ตามสมใจหมายครับมา เพื่อเป็นงานเสียเวลาจัดไปครับ ปึ๊บใบแล้วเอานะกดครั้งเดียวมา2นะ กดครั้งเดียวมา2นะครับโอ้โห เจ้าของไอดีเขานี่ใจป่าจริงเอาละมา โอ้โห อ้าว36มา4ใบครับผมอ้าวใบต่อมามาไหมเนี่ย มาไหมเนี่ย มาฮะอูกด3ครั้งมา3ครั้งเลยเหรอ โอ้โห เฮ้ย ข้าวอ๋อไม่ได้แล้วหมดแล้วครับเชด หมดแล้วครับกด3ครั้งโอ้โห ได้หมดเลยอ่ะโอ้โหดวงโคตรดีดวงโคตรดี พี่ปิงครับครูภาษาไทยบอกว่าถ้าพี่ไม่ส่งการบ้านครูจะให้ศูนย์แล้วนะครับพี่รบกวนฝากจดงานให้พี่หน่อยอะไรอ่ะจะบ้าเหรอเฮ้ยแล้วกด3ครั้งคือแบบไม่ได้ออกใบเดียวเลยอ่ะ เอาแล้วเจ้าของไอดียิ้มเป้ยรออะไรยิ้มเป้ยนี่ครับเอาล่ะเดี๋ยวเราตามไปดูว่าด้านในเนี่ยเราจะได้การ์ดเท่าไหร่กันบ้างครับ เอาล่ะไปดูที่เงินเรามีอยู่761นะครับ761 761 761ดูซิเป็นเท่าไหร่ปึ๊บ7ก็น่าจะได้ประมาณ100,000แหละโดยประมาณครับใช่ไหมเนี่ย ถึงไหมวะ โอ้โหได้มาแสนถ้วนๆเลยครับแสนถ้วนๆเลยจะเป็น761นะเมื่อกี้ ถือว่าได้ประมาณ120,000 ล้านอะ120,000 ล้านกับการ์ดบอกไปโอ้โห7ใบอะ8ใบ 9ใบ10 11 11ใบอ่ะแต่เราแม่งได้แค่7ใบอ่ะโอ้โห11กับ7ใบเติม10,000เท่ากันด้วยโหดวงดีเลยใบเนี้ยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาใครที่ดูอยู่ในไลฟ์นี้หรือได้ดูคลิปนี้อยู่ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับมันน่าจะคลิปนี้ออกไปน่าจะ 28,000 แล้วมั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะหรือถ้าใครแบบว่ายังไม่กดก็ฝากกดด้วยแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเล็กน้อยเล็กน้อยส่วนใครที่มีคำถามแล้วแบบว่าพี่อ่านไม่ทันคือแชทมันรันเนี่ยสามารถ donate ขึ้นจอได้เลยนะครับ เห็นมีคนขายในกลุ่ม 80K ครับโยนครับนั่นแหละครับ ก็ต้องลองดูอ่ะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ราคาแต่คือมันขายได้เกิน 50,000 อยู่แล้วแหละใช่ไหมล่ะโยนครับอ่ะ ดาวอุ้ยโหหน้ายังรอเลยดาวิดซิวา หน้ายังรอเลยหน้ายังรอ ดาวิดซิวาอ่ะเปิดขั้นเกลือขั้นรายการเกลือไปก่อน โยนครับจากเท่าที่ลองเล่นมาเมื่อวานพี่ว่าข้อเสียเดียวของโยนครับเลยคือความแข็งแกร่งแต่ความแข็งแกร่งนี้ก็แลกมากับการบังบอลถ้าเราบังบอลเป็นโอพี่บอลเลยแย่งบอลโยนครับโคตรยากเลยนะครับ ต้องไปฝึกบังบอลดีๆถ้าจะเล่นโยนครับถ้าจะเล่นโยนครับแล้วแบบว่าทะลุช่องแบบโอ้ยต้องไปเบียดมันทำไม่ได้แต่ถ้าแบบว่าบังบอลอะไรเงี้ยโอ้โหโยนครับนี้ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับ ต้องเล่นมันให้ถูกวิธีอ่ะมา การ์ดใบนี้7ใบ multi-class spotlight LN เมื่อกี้นะจะบอกให้นะ LN ไม่ออกเลยมันไปออกปี BWC ที่ได้ยานาไซอ่ะของพี่อ่ะ พี่ปิงว่าคนธรรมดาเนี่ยหาเงินได้วันละ วันอะไรวะเนี่ย โอ้โหไอ้นี้มันบังอ่ะ หาเงินอะไรวะ คอมเมนต์มาใหม่หน่อยมันมองไม่เห็นน่ะไม่คือโปรแกรมอะไรพี่วงกลมมันบังวันละไม่เห็นนะมันเห็นแค่ว่าวันละเท่าไหร่ถึงจะอยู่ได้มันเห็นแค่เนี้ย คอมเมนต์มาใหม่เด้อคอมเมนต์มาใหม่ครับใบแรกครับทักทายไปก่อนน้องอีกกึม WC ใบแรกเป็นโอ้โหดัมสการ์ด นักเตะเท้าซ้ายนะดัมสการ์ดเนี่ย อ๋อวันละเท่าไหร่ถึงอยู่ได้พี่ว่าทุกวันนี้นะ ถ้าสมมติว่าไม่ต้องผ่อนอะไรถ้าจะกินข้าวเนี่ยพี่ว่า 300นะ
ใบท้ายขอซิทอัพ4ทีแล้วลุกมาคลิกเลย
โอ้ได้ครับใบสุดท้ายขอซิทอัพ4เทียรูปคลิกได้ครับโอ้โหคุณ donate ด้วยครับ donate อย่างเงียบครับ donate อย่างเงียบครับต้องอย่างนั้นสิครับสวยงามขอบคุณมากครับสวัสดีนะสุมีด้วย
กินอาหารถูกหลักถึงอกหักก็แข็งแรงครับ
เอ้ยโอ้โหคำคมบาดใจ แหม donate คำคมบาดใจอีกแล้วกินอาหารถูกหลักถึงจะอกหักแต่ก็แข็งแรงครับไปใบต่อมา ปื๊บ WC อีกแล้ว โอ้แล้วออกบ่อยเลย WC เราไม่ได้อยากได้อะแคมารูนกองหน้าครับเป็นทางด้านของ เรียบร้อย เอลฮัจจิดียุปตี้โอเคได้ครับอะไรอ่ะใครอ่ะแคมารูนเขาชื่ออะไรอ่ะ ไดฮิโอรุตโอ้ยชื่ออะไรวะ ยังฟันโก้ไดฮิโอรุตโอ้อ่านไม่ออกอ่ะใครวะ มีใครรู้จักกันบ้างมะเนี่ยใครเนี่ย ถึงจะไม่อกหักแต่ผม ดีเอาไปทีละ10ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอ้โห เซเนกัลเหนือเซเนกัลนะมาแคมารูนนะ ดีฮัตฮู ดีฮัตฮู ดีฮัตฮูมันคือชื่ออะไรวะก็ใช่ไงอ่านมั่วดิอ่านไม่ออกดิสมาร์ทรออะไร อ่านไม่ออกอ่ะ อ่านไม่ออก ใบต่อมาปื้อโอ้โห WC ไม่มันออกแต่ปีนี้ยังไม่อยากได้อะดิเอามาอีกแล้ว เป็นประตูด้วย เซเนกัลเมนดี้เหรอ เมนดี้ เฮ้ย นี่ full เซเนกัลนี่เหลือคนเดียวแล้วนะ เหลือคนเดียวนะเซเนกัลเนี่ยคนที่คุณรู้ว่าต้องเป็นใคร LW Left Wing สเดมาโนะลูกครึ่งเซเนกัลญี่ปุ่น เหลือตัวเดียวแล้วใบต่อมาดิเฮ้ย7ใบเจอแต่ของดีเลยเหรอ เฮ้ยคนนี้ดวงดีเกินไปแล้วนะเนี่ย เฮ้ย บราซิลกองหลังอุ๊ยมาคิวยอสเทียโกซิวาปะเนี่ย เทียโกซิวโอ้โห9 แสนล้านเยดอไอดีที่2เอาอีกแล้วครับผมบอกแค่นั้นโหเจ้าของไอดียิ้มเป้ยโอ้โหก็โหมาล้านล้านแล้วเนี่ยเทียโกซิวาด้วย โอ้โห เอาแล้วปฏิบัติการไอดี2นี้ โอ้โหเจ้าของไอดีบอกยิ้มเลยยิ้มเลยอย่าโชว์ฟันเยอะนะครับเดี๋ยวฟันเหลืองนะผมนี่แต่ว่าพี่บอกเลยใบนี้อาจจะไม่ใช่ปกคลิปเพราะใบนี้มันเป็นแค่ใบแบบกระจอกกระจอกพี่บอกแค่นั้นใบที่ดีที่สุดคือ PBWC ถ้ามาทรงเนี้ยบวก8แน่นอนบอกเลยเจ้าของยิ้มฟันเหลืองรัวๆเฮ้ยตาหวานนะตาหวานนะโหแล้ว WC ออกแต่ของดีเลยสปอตไลท์แล้วมา โหแล้ว อองลีไม่ไกลเกินครับถ้าฟอร์มแบบนี้อองลีไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วเจ้าของดีคือไม่นั่งแล้ว BWC เหรอ เป็นโหฟิลโจนมาทำถั่วอะไร มาทำถั่วอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้หมดเอาแล้ว BWC ครับฝรั่งเศสปีกขวาโอ้ฝรั่งเศสกองกลางครับปอกบานี่ โอ้โหโทริโซ่ครับนึกว่าป๊อกบาโอ้โหแล้วออกลั่นๆเลยนะครับโทริโซ่ครับเคยอยู่ทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกด้วยครับโทริโซ่นะครับเฮ้ย มาดีจัด มาดีจัดโอ้โหแล้วฝรั่งเศสครับ เฮ้ย เจ้าของไอดีโอ้โหพี่บอกแล้วใครจะฝากเปิดไอดีที่2อ่ะเชื่อพี่ดิ แล้วไอดีที่2มันไม่เคยพลาดนะครับจะบอกให้ไอดีที่2อ่ะ ถั่วลิสงเลย กิจเท่าไหร่อันนี้10,000 เดียวครับไงพี่สวัสดีครับบอสครับพี่บอกแล้วไอดีที่2ใครฝากเปิดแม่งลั่นตลอดเราลั่นจริงเราลั่นจริงไง โอ้โห แค่ใบแบบว่าใบเซิร์ฟนั่นน่ะเอาละใบนี้ครับ3-8ใบนี้สปอร์ไลท์ LN มาดริด WC BWC ครับผมใบนี้ทักทายไปไอดีที่2ไปงามๆโชว์เข้าไปให้น้อง WC เป๊ะ เจ้าของไอดีตีพุงรอแล้วสบายแล้วดีรออะไรคุ้มเลยว่ะ งบ 80,000 full team โอ้ยได้ทุกทีมเลยครับบอส แมนยู 30,000 พี่ยังเคยทำมาแล้วเลยสบายครับไม่มีปัญหาเลยเอาที่สะดวก โอ้โหเทียโก้ซิวามาลั่นล้านนะพลัง120นี่120นี่ใครที่ดูตอนนี้ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งคลิปหรือใครที่ดูในไลฟ์สดนะครับก็รบกวนด้วยแล้วกันนะครับมุมล่างขวาครับมุมเดิม มุมเดิมมุมเดิม มุมเดิมเสร็จโจรแล้วกันเสร็จโจรเสร็จโจรแล้วโอ้โห แล้วใบนี้มาสปอร์ตไลท์คิชนาโอเวอร์นี่ไงใครทำ full ลิเวอร์พูลตัวนี้แบ็คขวาเก่งกว่าอาโนนะครับคิชนาโอเวอร์ไปซื้อกันได้นะบวก8อะราคาดีด้วยตอนนี้เหลืออยู่2ใบสุดท้ายใบนี้มาก่อน ใบนี้มาก่อนครับไม่พูดพร่ำทำเพลงบอกเพราะเราเอาจริงมานานแล้ว WC ปึ๊บโอ้โหฮะเซเนกัลเมนดี้อีกแล้ว เมนดี้อีกแล้ว บวก7ละโอ้โห เซเนกันแล้วแบบโหนี่จะ full team เซเนกันนะเนี่ย แล้วเมนดี้มาทั้งบวก8มาทั้งบวก7ดีครับจานสวัสดีสยองด้วยฮะ อย่าลืม sit up นะได้ครับผม เอาละใบนี้คือของจริงใบนี้คือของจริงเขาบอกว่า sit up 4 ทีแล้วกดเลยอ่ะ หลวงพ่อปิงวัดทิ้งโค้งครับนี่ขอให้ได้อานายครับนี่เนี่ยขออนุญาตอยากจัดกิจอีกสัก 50,000 ครับแต่แฟนบอกว่าเอาเงินไปซื้อทองเถอะเอ้ยทองมัน 30,000 ก็เติม 20,000 พอ ก็เติม 20,000 พอไอ้กล้องโอ้โหไปเติมอะไร 50,000 ล่ะ เอาเซียนจะมาไหมครับแบบนี้อุ้ยโอ้โหบวก6ต้องมาแล้วอุ้ยโอ้โหบวก8ดีครับไม่เอาบวก6อะไรครับบวก8ดีครับ มา ขออนุญาตคัดกันก่อนแล้วกันครับคันหัวซะด้วยดิ คันหัวมาด้วยเหรอเอ้ยคันหัวมาด้วยเหรอนี่ พร้อม กดเมาส์หาย กดเมาส์หายที่คำว่าเปิด ตรงปอปาชื่อตัวเองด้วยปิง นับ10 9 8 7 6 5 3 2 action แล้วไปครับมาธงขึ้นแล้วไปธงขึ้นแล้วไป ธงขึ้นแล้ว ฝรั่งเศส ปึ๊บอุ้ยโหสเปนใครวะสเปน สเปนใครวะ เฮ้ยโหใครวะนะเมื่อกี้ เฮ้ยรองเท้าขาวเหรอ ขอดูหลักเงินก่อนดิ เฮ้ยโอ้ศูนย์หลายหลักศูนย์หลายหลักครับศูนย์หลายหลักครับ ศูนย์หลายหลักน่าจะเป็นกองหลังครับตัวนี้เพราะว่าพลังการยิงค่อนข้างน้อยมากๆครับ น่าจะเป็นกองหลังครับ น่าจะเป็นกองหลังครับตัวนี้ ปึ๊บวิ เรียบร้อย บูสเกตไอ้สัสเอ้ย บูสเกตโอ้ บูสเกต โอ้โห ก็ไม่บวก8นะเพื่อนคือสเปนตัวดีมันไม่เยอะไงก็มีลามอสบูสเกตพวกแบบลาอูพวกอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยเยอะไงอ่ะตอนนี้เราได้มา 1.1 ล้าน 1.3 1.4 ได้มา 1.45 ล้านล้านน่ะก็คือ 1.4 ล้านล้านแล้วกันครับโอ้โหถ้าเทโก้ซิวไม่มาเนี่ยคือเจ๊งเลยนะเนี่ย 1.4 ล้านล้านนะไอดีนี้โอ้โหถือว่าเพียงพอเรียกว่าเพียงพอนะครับโอ้โหถือว่าดวงดีอะก็ดีใจด้วยแล้วกันครับที่ได้ของดีอะเด้อ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ